สวัสดีครับไลออรหันต์ครับ เราอยู่บ้านกุดปลายเข่งตำบลโนนข้าวอำเภอสูงเนินโคราชครับ วันนี้ covid ทะลุ สองหมื่น up แล้วนะครับ ทะลุ สองหมื่น up แล้วนะครับ ถ้าเรายังเป็นอยู่แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนักวิชาการคาดว่าถ้าประเทศไทยยังทำเหมือนเดิม นะครับ สองเดือนข้างหน้าไม่เกิน สาม เดือน จะทะลุ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น คนผู้ติดเชื้อรายใหม่ครับ เพราะฉะนั้นในการแก้ไขปัญหาอยู่ทุกวันนี้มันไม่ตอบโจทย์นะครับ มีการล็อกดาวน์ประเทศพื้นที่สีแดงสีแดงเข้ม เวลาเท่านั้นถึงเวลาเท่านี้นะครับ มันไม่ตอบโจทย์หรอก ทำไปก็เหมือนเดิมนะครับ วัคซีนคือความหวัง ความหวังก็ไม่สดใสไม่โปร่งใสอีกนะครับ แล้วเราจะอยู่กันอย่างไรนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าจะล็อกดาวน์ก็ต้องล็อกดาวน์ทั้งประเทศพร้อมกันทั้งหมด ล็อกดาวน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ต้องบอกล่วงหน้า ย้ำว่าต้องบอกล่วงหน้าอย่างน้อย สิบ วัน เพื่อทุกคนจะได้เตรียมการเตรียมจิตเตรียมใจ นะครับ เนาะ จะได้เตรียมการว่า สิบ วันที่จะล็อกดาวน์ สิบสี่ วันที่จะล็อกดาวน์เราจะอยู่กินแบบไหนอะไรอย่างไร ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายอะไรมั่ง เตรียมพืชผักอะไรมั่ง ตลอด สิบ หรือ สิบสี่ วันที่เราจะล็อกดาวน์ ต้องบอกล่วงหน้า ต้องล็อกดาวน์ทั้งประเทศ ล็อกดาวน์จริงๆ ไม่มีการ movement ทุกจังหวัดทุกอำเภอ ปิดชายแดน ปิดน่านน้ำ ปิดสายการบิน นะครับ มันถึงจะอยู่รอด มันถึงจะลดนะครับ มันต้องแก้ปัญหาแบบใหม่ ยังแก้เหมือนเดิม มันก็ได้เหมือนเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องยอมเจ็บเพื่อจบ เศรษฐกิจพอเพียง คือความหวังของประเทศไทย ประเทศไทยอยู่ได้ ด้วยเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงคือเสาเข็มของประเทศไทยนะครับ covid แพ้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างหลายสวนหลายศูนย์ที่ทำอย่างที่ไร่อรหันต์ทำ ทำอย่างที่พวกเราทำ คนที่มีไร่มีนามีสวน หรือทำงานควบคู่กันไปด้วยก็ตามแต่นะครับ ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลัก คนนั้นจะพบกับความมั่นคงทางอาหาร พบกับความมั่นคงทางชีวิต เมื่อเรามีความมั่นคงทางอาหาร มีความมั่นคงทางชีวิต อย่างอื่นก็ไม่ต้องพูดถึง หรือพูดถึงก็เป็นอันดับรองลงไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกคนอยากให้พี่ๆน้องๆเพื่อนฝูงน้องเพื่อนฝูงน้องนุ่งนะครับ พี่ๆนะครับที่ทำงานในเมืองใหญ่ ลองย้อนกลับมานึกเรื่องราวเศรษฐกิจพอเพียงดูนะครับทำควบคู่กับไปงานทำควบคู่กับงานประจำไปก่อนก็ได้นะครับเนาะหรือหรือจะทำเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ แต่ต้องเข้าใจกระบวนการของมันก่อน ไม่ใช่ว่าจู่ๆจะหักดิบมาทำเศรษฐกิจพอเพียงเลยผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ รู้จักดิน รู้จักน้ำ รู้จักตัวเองวางแผนวางกลยุทธ์ก่อนนะครับนะครับ รู้จักธาตุอาหารพืชโรคพืชแมลงศัตรูพืชการขยายพันธุ์พืชก่อน ต้องเรียนรู้เรื่องราวเศรษฐกิจพอเพียงให้ชัดเจนแจ่มแจ้งถ่องแท้ก่อนแล้วค่อยๆไปลงมือทำ ทีละนิดทีละนิด พอเก่งละค่อยทิ้งงานประจำนะครับผมไม่เห็นด้วยนะทิ้งงานประจำแล้วไปทำเลยตอนนี้ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะยังไม่พร้อมนะครับท่านออกจากงานประจำท่านจะได้เงินก้อนหนึ่งนะครับแล้วไปลงทุนกับเศรษฐกิจพอเพียงไปลงทุนกับเกษตร อย่าลืมทุกวันนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจไม่เหมือนสมัยก่อนฝนแรงมาแรงมาเชื้อราบุกเราจะอยู่กับมันอย่างไรเงินเดือนก็ไม่มีแล้วมันก็จะลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆถ้าเรายังไม่พร้อมนะครับงั้นต้องค่อยๆทำไปก่อนนะครับทำควบคู่งานประจำไปก่อนนะครับพร้อมเมื่อไหร่ค่อยออกมาเต็มตัวนะครับก็อยากจะให้แนวคิดกับมิตรรักแฟนเพลงพี่น้องเพื่อนฝูงน้องนุ่งพี่ๆป้าป้าน้าอาท่านจะทำงานในกรุงเทพเมืองใหญ่ ไปแบบนี้เรื่อยไปซึ่งท่านจะพบกับ ปัญหาโควิดละวาดอ่าแล้ว หวาดระแวงกับปัญหาโควิดนะครับ อุบัติเหตุ ควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า แบบนี้เรื่อยไป หรือท่าน จะเริ่มมาหันมองเรื่องของสิทธิพอเพียงเริ่มมาทำการวางแผนวางกลยุทธ์วาง layout เรื่องสิทธิพอเพียง แล้วค่อยๆย้อนกลับไปทำ ถึงเวลานี้ผมบอกเลย ทางออกของประเทศไทยคือเศรษฐกิจพอเพียง พวกเราต้องพยายามย้อนกลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่า คำว่าทางเกวียนสายเก่าก็คือ สมัยประถมกันแล้วกัน สมัย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปี หกสิบ ปีที่แล้วเป็นอย่างไรสมัยประถมเราใช้ชีวิตอย่างไรเราอยู่แบบไหนถ้าเราได้ย้อนกลับไปสมัยประถมเหมือนเดิมไปใช้ชีวิตเหมือนเออหมายถึงว่าไปไปอยู่กับสิ่งแวดล้อม เหมือนสมัยเราอยู่ประถม ผมเชื่อแน่ทุกคนจะมีความสุขและทุกคนก็อยากเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันแต่มันเป็นไปไม่ได้แล้วหรือมันเป็นไปได้ยากนะครับ เป็นไปได้ครับและไม่ยากด้วยครับถ้าท่านคิดอยากจะเป็นท่านคิดอยากจะย้อนกลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่านะครับไปยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงคำว่าพอเพียงต้องตีโจทย์ให้ออกก่อนคำว่าพอเพียงคือคำว่าพอเพียงคือท่านจะมีมากหรือมีหรูหราก็ได้แต่ต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นไม่ไปเบียดเบียนประเทศชาติไม่โกงไม่กินไม่ไปเบียดเบียนพี่น้องเพื่อนฝูง บ้านใกล้เรือนเคียงไม่โกงไม่กินนะครับเนาะ ทุกคนก็จะมักมองภาพสิพอเพียงต้องมีกระต๊อบมีเถียงนาน้อยอยู่กลางหัวไร่ปลายนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงเขียด นั่นก็ใช่ครับแต่ไม่ทั้งหมดนะครับเนาะคำว่าพอเพียงครับ โดยเฉพาะคำว่าพออาจมีมากหรือมีหรูหราก็ได้แต่ต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนี่คือเรื่องราวที่พระองค์ท่านรอเก้าสั่งสอนเราไว้มาตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด จะห้าสิบปีแล้วครับที่พระองค์สอนสั่งเรามานะครับถึงเวลาหรือยังที่เราต้องย้อนกลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่าโควิดแพ้เศรษฐกิจพอเพียงเอาง่ายๆเลยไล่อรหันต์เราเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงมา สิบกว่าปีละ ปัญหาโควิดเกิด เราไม่กระทบกระเทือน หมายถึงอาหารการกินนะโอเคเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องเรื่องรายเรื่องรายรับโอเคกระทบกระเทือนเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละนะครับรายรับลดลงเยอะเหมือนกันไล่อรหันนะครับแต่ รายจ่ายเราไม่ได้เพิ่มนะครับรายจ่ายเราลดลงอีกต่างหากนะครับเพราะเรามีของใช้เรามีสมุนไพรในสวนมีพืชผักผลไม้ในสวนเรามีกุ้งฝอยหอยขมปูนาแมงดาปลาไหลเรามีกบเรามีเขียดเลี้ยงอยู่ในสวนอาหารการกินเราพร้อมในเมื่ออาหารการกินพร้อมเราได้กินอิ่มเราได้นอนอุ่น แล้วจะเอาอะไรอีกกับชีวิตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่าได้นั่นหมายความว่าย้อนกลับไปหากุ้งฝอยหอยขมปูนาแมงดาปลาโหลดปลาไหลปลาช่อนไปปักเบ็ดไปวางแหไปดักตาข่ายนะครับแบกจอบไปกลางนาไปดำนาคือย้อนกลับไปสู่สมัยประถม นั่นแหละครับบรรยากาศ ที่มีความสุขที่สุดคือตอนนั้นครับและเราสามารถย้อนกลับไปหามันได้ถ้าเราจะทำนะครับค่อยๆวางแผนค่อยๆวางกลยุทธ์นะครับค่อยๆทำไปไม่พร้อมวันนี้อาจจะพร้อมวันหน้านะครับเนาะเพราะฉะนั้นต้องเลือกแล้วครับเวลานี้ถ้าเราจะเดินทางต่อ ทำงานในเมืองใหญ่ต่อไปก็ไม่ต้องคิดอะไรแต่ท่านจะเจออะไรมั่งเจอกับความหวาดระแวงเจอกับอุบัติเหตุเจอกับควันพิษเจอกับปัญหาอาชญากรรมเยอะแยะมากมายก่ายกองหรือเราจะย้อนกลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่านะครับเนาะสำคัญคือคำว่าพอเราต้องตีโจทย์คำว่าพอให้ได้ก่อน คำว่าคำว่าพอนะครับกับคำว่ารวยนะครับเนาะบางคนบอกยังไม่พอหรือพอแล้วบางคนบอกยังไม่รวยหรือรวยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องตั้งค่าความรวยให้ได้ก่อนนะครับหลายคนบอกอย่าให้กูรวยนะกูรวยก่อนเฮ้เมื่อไหร่จะรวยคำว่ารวยที่ว่าน่ะเท่าไหร่ครับเคยถามตัวเองไหมนะครับเนาะคำว่ารวยคือเท่าไหร่เคยถามตัวเองไหมนะครับบางคนมีหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนล้านสองล้านก็รวยละเพราะค่าความรวยเขาอยู่แค่นั้นครับบางคนมีล้าน สองร้อยล้านสามร้อยล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ยังไม่รวยยังโกงกินยังหาต่ออยู่เพราะค่าความรวยเขามันสูงนะครับค่าความรวยก็เหมือนกับคนมีสูงต่ำดำขาวแตกต่างกันไปความรวยก็แตกต่างกันไปเราพยายามตั้งค่าความรวยของเรา ไม่เกี่ยวข้องกับของคนอื่นค่าความรวยของเราเองนะครับพยายามตั้งแล้วก็ไปให้ถึงค่าความรวยที่เราตั้งไว้มันก็จะรู้จักกับคำว่าพอพอรู้จักคำว่าพอมันก็จะมีการให้แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันมันก็จะเป็นชุมชนสมัย สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วมันก็จะเป็นชุมชนสมัยพวกเรายังเด็กๆอบอุ่นกันนะครับมีการช่วยเหลือกันนะครับทุกคนอยากเห็นแบบนั้นใช่ไหมทุกคนอยากอยากเป็นแบบนั้นใช่ไหมนะครับเนาะ มันจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะสองมือเราเองนี่แหละนะครับไล่อรหันต์ครับยกตัวอย่างเลยปัญหาโควิดเราก็ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่กลัวไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าไม่ได้ระมัดระวังเรากลัวเราระมัดระวังเราพร้อมที่จะต่อสู้กับมันในสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับเรามีอาหารการกินพร้อมนะครับเรามีอากาศบรรยากาศพร้อมเราอุดมสมบูรณ์ไปด้วยออกซิเจนนะครับ เราพร้อมอยู่แล้วปัญหาโควิดเขาจะล็อกดาวน์กี่วันกี่ปีก็เราก็ไม่กระทบกระเทือนนะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับเราต้องย้อนกลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่าย้อนกลับไปหากุ้งฝอยหอยขมปูนาแมงดาปลาไหลนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงคือเสาเข็มของประเทศไทย ตอบโจทย์ได้อย่างดีนะครับค่อยๆทำกันนะครับไล่เอาอาหารเป็นกำลังใจให้กับทุกคนตอนนี้เราปลูกข้างบ้านได้ริมรั้วบ้านได้วิธีปลูกปลูกแบบไหนเตรียมดินแบบไหนแมลงศัตรูพืชโรคพืชป้องกันอย่างไรโทรมาคุยโทรมาถามไถ่กันได้ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้าหรือไลน์มาถามได้นะครับ อา ไอ ดี ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับไล่อรหันต์เราอยู่บ้านกุดไปเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชเรามีฟรีอบรมทุกวันเสาร์ไม่สนใจว่าวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรขอให้เป็นวันเสาร์เราเปิดฟรีอบรมนะครับเริ่ม แปดจุดศูนย์ศูนย์ น จบ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น แต่ตอนนี้ ปิดสวนปิดโควิด นะครับปิดสวนเพราะปัญหาโควิดเราปิดหมดเลยนะครับปิดสวนไม่ให้ใครเข้าสวนไม่ให้ใครออกจากสวนนะครับรอโควิดส่างซาเราก็จะเปิดฟรีอบรมทุกวันเสาร์อีกเหมือนเดิมที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายครับมีน้ำชากาแฟให้กินฟรีอีกต่างหากนะครับบางวันมีอาหารเที่ยงให้กินฟรีอีกต่างหากนะครับเนาะเพราะฉะนั้น เสาเข็มของประเทศไทยคือสิทธิพอเพียงสิทธิพอเพียงคือทางออกของประเทศไทย โควิด สองหมื่น อัพแล้วอย่ารอให้เป็นมากกว่านี้เลยครับถ้าเป็นไปได้พวกเราพร้อมอกพร้อมใจกัน บอกรัฐบาลเลยนะครับว่าเฮ้ยเราพร้อมที่จะช่วยเหลือกันนะครับเราพร้อมจะล็อกดาวน์ เอาสิบวันก็พออ่ะพวกเราล็อกดาวน์พร้อมกันทั่วประเทศสิบวันทุกสายการบินทุกน่านน้ำทุกตะเข็บชายแดนล็อกดาวน์ทั้งหมดทุกการเคลื่อนทุกที่หยุดการเคลื่อนที่หยุด movement ทั้งหมดเลยยกเว้นสถานพยาบาลอย่างเดียวนะครับยกเว้นการเป็นการตายอย่างเดียวโรงงานใหญ่ก็ต้องปิด เศรษฐกิจเอาไว้ที่หลังนะครับ นายกเอ่ย รัฐมนตรีเอ่ยท่านต้องทิ้งเศรษฐกิจไว้ทีหลังไว้เบื้องหลังเอาชีวิตคนก่อนนะครับชีวิตคนยังมีชีวิตอยู่ชีวิตคนเข้มแข็งเราสร้างเศรษฐกิจใหม่ได้แต่ชีวิตคนอ่อนแอคนล้มตายจะเอาคนเอากำลังที่ไหนไปสร้างเศรษฐกิจใหม่ ตอนนี้เราก็รู้กันดีเศรษฐกิจลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับเรายอมเจ็บสักสิบวันเอาไหมเพื่อให้มันจบ เจ็บแต่จบเอาไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้น โรงงานใหญ่ได้กำไรเยอะแล้วก็อย่าเห็นแก่ตัว ธุรกิจใหญ่ ได้กำไรเยอะแล้ว ก็อย่าเห็นแก่ตัวนะครับมาร่วมไม้ร่วมมือกันหยุด สิบวันให้กับพนักงานเพื่อที่จะไม่มีการ movement จะได้แก้ปัญหาโควิดไม่มีข้อแม้ใดทั้งนั้นทุกคนต้องเคลียร์ตัวเองต้องบอกล่วงหน้าสิบวันก่อนสิบวันที่บอกล่วงหน้านี่เคลียร์ปัญหาตัวเองเคลียร์กิจกรรมเคลียร์งานตัวเองให้หมดแล้วก็กลับมาอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวสิบวัน บอกล่วงหน้าสิบวันใช้จ่ายอะไรมั่งเตรียมการไว้ให้ครบแล้วเราก็จะล็อกดาวน์ประเทศไปพร้อมๆกัน ไม่มีการ movement ปิดประเทศทั้งหมดเชื่อโควิดยังไงก็ต้องจบ เจ็บแน่ครับสิบวันแต่เจ็บเพื่อจบ